เนี่ยสอบโชว์หน่อย โอ้ย นี่ก็เป็นเจ้าพอตเตอร์นะครับ หรือว่า พรสิริ สอสิริรัตน์นะครับหรือว่าพรสิริ สิทธิสิริมงคลนะครับ นี่ก็สายเลือดดีนะครับโอ้ยล่าสุดนี่ก็โชว์ฟอร์มสวยสดงดงามนะครับ นี่ก็เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับ เอาเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย โอ้ยเบิ้ลได้แค่3นึงแล้วเนี่ยโอ้ย เอาเดี๋ยวพอแว่นถามก่อนอ่ะแนะนำชื่อหน่อย มีรายการชกมาเลย
9ครับ
29ต่อยอยู่ไหน
มานะครับ
ต่อยอยู่อุบล บ้านท่าไหเอ้าไปต่อยอยู่บ้านพ่อตอนนี้แม่นอยู่ป่ะอ๋อต่อยกับใครลูกชาย ต่อยกับใครต่อยกับใครต่อยกับใคร
ฟาโรเล่
ชาโลเล่อึ่งอุบลโอ้โห เจอมวยค่ายดีเหมือนกันนะชาโลเล่อึ่งอุบลเคยเห็นเขาชกไหม เคยเหรอเคยเห็นเขาชกอยู่ไหน ใน YouTube อ๋อแล้วเป็นไงคิดว่ามั่นใจไหม ฮะ มั่นใจ เขาเป็นมวยแบบไหนอ่ะบอกพ่อแว่นหน่อย
เข่าก็ได้ฝีมือก็ได้ครับ
เขาก็ได้ฝีมือก็ได้แล้วพอตเตอร์เป็นมวยแบบไหน
ฝีมือครับ
ฝีมือโอ้โหแล้วก่อนหน้านี้หายไปไหนมา
ฟังก็พอครับ
ซ้อมกับพ่อโอ้ยพ่อตั้มพาไปซุ่มซ้อมเนาะโอ้พ่อตั้มพาไปถ่ายทอดวิชาเนาะอ้าวฝากแฟนคลับพรสิริหรือว่าแฟนคลับพอตเตอร์หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันที่9เจอกันครับ
29เจอกัน เต็มที่แน่นอนโอ้โหพอตเตอร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผมอ้าวซ้อมต่อลูก ก็เป็นทายาทเจ้าสิริมงคลพีเคสเตอริโอหรือว่าสิริมงคลพีเคแสนชัยนะครับ ลูกไม้ก็หล่นไม่ไกลต้นนะครับโอ้โหนี่ก็เดินตามรอยพ่อนะครับนี่ น่าติดตามอีก หนึ่งคนนะครับสำหรับต้นกล้าค่ายมวยพีเคเนี่ย สายเลือดดีนะครับมีแววโหงวเฮ้งดีด้วยนะครับเจ้าพอตเตอร์ ฝีมือดีนะครับก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาเบิ้ลซ้ายขวาหน่อยซ้ายขวาสลับหน่อยซ้ายขวาสลับหน่อย อึบ อึบ โอ้แล้ว